ก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ผม PAE aroundeat วันนี้จะมาเปิดกล่องสุ่ม สี่สิบเก้า คูปองนะครับ ซึ่งมันกดได้ห้าครั้งนะครับ เป็นตาอัญเชิญประทานพร พูดยืดเกิน แต่ผมกดไปแล้วเนี่ย มันก็เลยกดสั่งซื้อไม่ได้เนี่ย อ่า เอาว่าไปดูกันเลยดีกว่า แต่มันจะมีขั้นตอนยิบย่อยนะ อ่ะผมขอไปกดก่อนพรขั้นที่หนึ่ง ยืนยัน เออ heroic นะครับผม อันแรก แต่ผมเปิดลิงอ้าว ผมเปิดแล้วนี่ เออ เนี่ย วูคองนะครับ ตกได้วูคองนะครับผมอันแรกนะครับ heroic ก็โอเคนะครับทุกคน แต่ผมยังไม่มีวูคองนะ ก็ช่างมันไปไรนะครับ เอาเก็บไปก่อน ยืนยันไปจ้า ต่อไปเราก็จะไปที่พรขั้นที่สองนะครับ ดูที่ผมจะได้อะไร เอาหนึ่งพรนะ โอเค ยืนยัน epic นะครับทุกคน epic โอ้โห ไม่รู้ว่าเรียกเกลือหรือเปล่านะ แต่ว่ามันก็ ห้าสิบคูปองอะกล่องหนึ่ง epic มาอีกแล้วครับทุกคน อันท้ายมา เรามากด epic เลยอันนี้ อ๋อ อันสุดท้ายเป็น heroic นะครับ เกลือเปล่า แต่ผมได้ limited มาอันหนึ่งนะครับ แต่เป็น limited สีฟ้านะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้ตัวอะไร heroic มาเลย จัดเลย อยากเห็นจะจัดแล้วตอนนี้ ไป กดยืนยันซะ โอ้โห กิลเดอร์ บ้าบอ แต่ผมมีนะตัวนี้ แต่ว่าไม่ใช่ skin ที่ผมต้องการนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าโอเคแหละ ถ้าตามราคามันก็น่าจะสูงกว่านี้เนาะ ยืนยันไปจ้ะ มา แล้วถึงเวลา epic แล้ว ถึงเวลา epic ของผมแล้วกดลดเสียงแป๊บนึง ที่จริงผมไม่เอาเสียงนะครับ ผมตัดเสียงออก ไปนะครับผม ยืนยันไปครับผม โอ้โห นาคอส สุดติ่งครับผม นาคอสผมก็ชอบนะ แต่ผมก็ไม่ค่อยได้เล่น แต่ผมชอบ skin นี้เหมือนกัน ไม่มีนะครับ เป็น skin ที่ผมไม่มีเลยนะครับ ตอนนี้ ได้ skin ใหม่มาหมดนะครับ epic รอบครับ โอ้โห เพรต้านะครับผม เพรเดต้านะครับผม ใช่ป่ะ เพียต้า เออ น่าจะอ่านว่าเพียต้ามากกว่า เพียต้า นะ โอ้โห แต่ตัวนี้ผมไม่มีนะครับ เพียต้านะครับ แต่ว่า skin ก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ มาครับ limited นะครับ เรามาดูดีกว่า อันเนี้ยจุดสำคัญผมเลย limited นะครับ มาดูว่าเราจะได้ตัวอะไร ไปกดเลย กดเลย อย่ากึ่งงักนะ กดเลย เฮ้ยแต่ลุ้นนะ มีลุ้น มีลุ้น กด กดดิ กดดิ อย่ากึ่งงัก เออ กดเลย เออ โอ้โห มูลาดนะครับผม บ้าบอ บ้าบอขอให้พอกนะครับทุกคน คือมูลาดตัวนี้ผมไม่มีมูลาดแล้วก็ <laughs> skin ก็แทบไม่มีเลยนะทุกคน เฮ้ย เจ๊งเลยปิดเลยดีกว่า <laughs> เจ๊งแล้วปิดคลิปดีกว่า <laughs> โอเคโอเคผมจะพาทุกคนไปดูก่อนผมจะเขาเรียกว่าไงนะเพชรแดงอ่ะ ผมอยากให้ทุกคนเลือกให้ผมหน่อยว่าผมจะเอาตัวอะไรดีนะอย่าไปเปิดดูไป เนี่ยสี่ตัวเนี้ย ตัวไหนแรนะครับช่วยโหวตให้ผมหน่อยเนอะ โอเคก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วนะครับก็มาเจอกันใหม่นะครับผมอาจจะทำหรือเปล่านะก็ไม่รู้นะบ๊ายบาย